สวัสดีค่ะ พบกับดรพรประภาศรีราพรนะคะ ในงานปฐมนิเทศแหมจะบอกว่างานปฐมนิเทศก็ไม่ใช่ ในการปฐมนิเทศเล็กๆของพวกเราก่อนอื่นต้องบอกเลยนะคะว่า คุณเป็นคนที่โชคดีมากๆ ที่ได้เรียนสถาบันทางไกลของ บี ที ยู เรานะคะ และขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว บี ที ยู ด้วยค่ะ วันนี้เป็นปฐมนิเทศของวิชาแรงงานสัมพันธ์ เราจะได้เรียนกันถึง สิบห้า หน่วย แล้วก็หน่วยละสองเทป เพราะฉะนั้นเนี่ยจะอัดแน่นมากด้วยเนื้อหา เท่านั้นยังไม่พอ เราสรุปให้ทีละห้าบท ทีละห้าบท ทีละห้าบท ทุกๆห้าบทอีกสามครั้ง เพื่อเป็นการติวสอบ แล้วเรามีติวสอบให้ด้วยก่อนจะสอบ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยค่ะว่าเราจะได้รับความรู้ น้อยไป มันมากเหลือเกิน ถ้าทุกคนพร้อมเรียนรู้ไปดูกันค่ะว่าวันนี้วิชาที่ปฐมนิเทศจะแนะนำเรื่องอะไรบ้างเพื่อเราจะได้เตรียมรับมือกับวิชานี้ค่ะ แล้วก็เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักศึกษาที่เรียนทางไกลที่ทำงานไปด้วยด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแรงงานสัมพันธ์ก็คือสัมพันธ์กับคนรอบข้าง โดยหน้าที่บทบาทแล้วก็จะมีนายจ้างกับลูกจ้างที่สัมพันธ์กัน แล้วก็ เกิดการทำงานร่วมกันที่มักก่อให้เกิดปัญหาจนต้องมีสหภาพแรงงานคุ้มคุ้มครองคนที่เป็นผู้จ้างและทั้งนายจ้างทั้งลูกจ้างนะคะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยมันจะมีประเด็นสำคัญอยู่ที่ผู้จ้างเนี่ยแหละค่ะที่มักจะต้องเป็นบทบาทผู้นำแล้วก็นำอนาคตได้ด้วยนะคะ ผู้นำในอนาคตต้องให้ความสำคัญกับปัจจัยที่รอบด้านรอบตัว เช่นตอนนี้เรากำลังอยู่ในสภาวะของสงครามที่เป็นสงครามที่ไกลแต่ก็ได้รับผลกระทบมาก เนื่องจากว่าแรงงานไทยเราไปอยู่ที่อิสราเอล ณ ตอนที่อัดรายการนี้ก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันนั้นนะคะ ที่เกิดวิกฤตที่เป็นสงครามระหว่างปาเลสไตน์กับอิสราเอลนะคะก็เราก็มาดูค่ะว่าถ้าเราเป็นนายจ้าง เราเป็นผู้ประกอบการ เราเป็น founder หรือผู้ก่อตั้งมาตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ย คนที่เขาประสบความสำเร็จทั้งในด้านแรงงานสัมพันธ์ และในด้านต่างๆทางธุรกิจเนี่ยย่อมต้องมองทะลุถึงระดับโลก ระดับโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานผู้นำองค์กรระดับกลางย่อมหรือระดับสูงต้องใส่ใจสถานการณ์ที่รอบตัวในอนาคตที่จะเกิดขึ้นคาดการไว้ล่วงหน้ามีวิสัยทัศน์ นะคะ เพราะในอนาคตเนี่ยมันไม่ได้หยุดในระดับที่เราจะโตระดับภูมิภาคจังหวัดเท่านั้น หรือระดับประเทศเท่านั้น แต่ว่าเราสามารถโตแบบ global global G L O B A L global เป็นระดับโลกได้ แล้วก็รอบรู้ในความเป็นไปของโลก จึงจะสามารถเป็นผู้นำที่คาดเดาและอ่านสถานการณ์ขาดนะคะ เพื่อบริหารและตัดสินใจแบบเฉียบแหลมคมทันท่วงที ใครอ่านขาด ใครอ่านเร็ว คิดแก้คิดกัน คิดคว้าโอกาสได้ก่อนย่อมได้เปรียบค่ะ และหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของสามารถในการนำสภาวะที่มีความแตกต่าง ย่อมต้องเข้าใจว่าความแตกต่างของบุคคลแต่ละปัจเจกบุคคลที่มารวมกันในองค์กรนั้นมีความเป็นเอกเทศ และความเข้าใจที่จะ support ทุกคนให้อยู่ใน scope ของงานเนี่ยมันทำได้ แต่ว่าทำในสภาวะท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง โลกในอนาคตเนี่ยแตกต่างมากขึ้นหลายมิตินะคะ อาทิความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรม ยิ่งถ้าเป็นองค์กรที่เป็น multicultural หรือว่า multinational company ก็จะเป็นองค์กรที่มีคนหลาย ๆ เชื้อชาติมาทำงานร่วมกัน ยิ่งโกลาหลไปใหญ่เลย เราจะรับมือยังไงนะคะ ถ้าจะทำให้ globalize globalize ก็คือทำให้บริษัทเนี่ยเป็น inter go inter ไปเนี่ย เราจะต้องมองว่าโลกเนี่ยมันเหมือนสถานที่เล็กนิดเดียวนะ เพราะเทคโนโลยีของการสื่อสารตลอดจนการทำงานที่ work from home บ้างอะไรบ้างในช่วงโควิดเนี่ย มันก็เป็นไประดับโลกดังกล่าวข้างต้นแล้ว โดยเราไม่รู้ตัว เพราะว่าเขาสามารถจะถ่ายทอด ผ่านไลฟ์สดที่ไหนก็ได้จากองค์การไปจนถึงองค์กรระดับประเทศได้ด้วย มัน globalize กันได้ง่ายขึ้นด้วยเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ เทคโนโลยีของการสื่อสารนะคะ แล้วก็ผู้นำก็จำเป็นต้องใช้ อาศัยความเข้าใจในความต่าง ทั้ง multicultural company ก็จะต้องวัฒนธรรมที่ต่างกัน ศาสนาที่ต่างกัน สังคมที่ต่างกัน ใช้ประโยชน์จากความต่างเนี่ยเอาวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ ใช้ประโยชน์จากความแตกต่างนี้เนี่ยแล้วก็ใช้ความเก่งในการบริหารความขัดแย้ง ก็จะย่อมผ่านพ้นช่วงของการปรับจูนนั้นไปได้ด้วยดีนะคะ ซึ่งย่อมแฝงมากับความแตกต่างผู้นำในอนาคตอีกด้วยนะคะ ผู้นำที่ไม่คุ้นกับการนำกับการทำงานท่ามกลางความแตกต่างเช่นนี้ในหลายมิติย่อมเสียเปรียบ เราต้องรู้เท่าทันว่าวันหนึ่งเราอาจจะ go inter หรือไม่ก็ให้ต่างชาติมาทำร่วมกับเราบ้างในสาระที่เป็นบริบทศาสนาสังคมวัฒนธรรมประเพณีที่ต่างกันแล้วเราก็เอาจุดดีๆเนี่ยเอากลั่นกรองมาไว้ในองค์กรของเรา เราก็จะไม่เสียเปรียบไม่สามารถจะ เอ่อหยุดความหลากหลายนี้ได้ เราก็ต้องยืดหยุ่นคุ้นเคยกับมันไปเลยค่ะ ในเรื่องของความแตกต่างนั่นเองนะคะ ถ้าความสามารถมาถึงขนาดนี้แล้ว เราใช้เทคโนโลยีช่วยอีกหน่อยดีไหมคะ ก็จะมีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีนี่แหละ ในด้านที่เราเห็นได้ชัดเจนก็คือการการสื่อสาร ช่วยงานสารพัดเลยค่ะ การสื่อสารไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์วิจัย และการดูแลลูกค้านะคะ การประมวลข้อมูลที่ฉับไวเพื่อตัดสินใจนั้นล้วนแล้วแต่เป็นความรู้พื้นฐานที่คนทำงานต้องมีค่ะ โดยเฉพาะผู้นำไม่รู้ลึกเรื่องเขาใช้คำว่ารู้ลึกนะ ลึกๆจริงๆนะ ไม่รู้ลึกเรื่องเทคโนโลยี ไม่อาจมีเวลาเพียงพอที่จะติดตามการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทุกนาทีในปัจจุบันได้ ต้องรู้พอเพียงเพื่อนำมาประยุกต์กับองค์กรเรานะคะ นั่นคือความเชี่ยวชาญที่ขาดไม่ได้ด้านเทคโนโลยี และความสามารถในข้อต่อมาก็คือความสามารถในการสร้างเครือข่ายพันธมิตร นี่คือปัจจัยของแรงงานสัมพันธ์ที่จะทำให้เกิดขึ้นในมิติต่อไป โลกในอนาคตจะเปลี่ยนแปลงเร็วกว่าเดิมเป็นหลายเท่าทวีคูณนะคะ ดังนั้นการบริหารธุรกิจและองค์กรจึงแตกต่างกับปัจจุบัน เราเหมารวมไปเลยนะว่าวิสัยทัศน์เราวางไว้ globalize แล้ว โดยเฉพาะในแง่ที่องค์กรจำนวนมากนั้นไม่เน้นที่จะสร้างหรือลงทุนขยายอาณาจักรของตนเอง ไปในพื้นที่ของตนเองอย่างค่อยเป็นค่อยไปเหมือนในอดีต กลับกันกลับจะหาสิ่งที่การพึ่งพาจากนานาชาติเข้ามาลงทุนที่เรา หรือว่าเราใช้ Green Field ก็คือสนามสีเขียวเนี่ยเทลงไปให้หมดเลยไม่ว่าซื้ออสังหาก็ซื้อได้ต่างชาติก็ซื้อได้มาลงทุนทั้งหมด นั่นคือการหันไปพึ่งพาการจับมือกับเครือข่ายและพันธมิตรรอบโลกนั่นเองค่ะ และการสร้างเครือข่ายข้ามองค์กรข้ามพรมแดนแบบนี้เนี่ยนะคะ จะต้องอาศัยทักษะความสามารถตลอดจนรูปแบบการนำและการบริหารที่แตกต่างจากการนำทีมในสมัยผ่านๆมานะคะ แล้วก็ทำได้ง่ายกว่าด้วยด้วยซ้ำไปเพราะการสั่งการเดี๋ยวนี้สั่งทางไลน์แล้ว ทุกคนไม่ทราบไม่ได้เพราะทุกคนอ่านไลน์เป็นชีวิตประจำวันและส่วนหนึ่งของการทำงานนะคะ ดังนั้นเนี่ยการสั่งการให้ได้ดังใจถือเป็นความท้าทายว่าจะทำได้ไหมอย่างไรสำหรับการนำทีมแบบใหม่สำหรับผู้นำในอนาคตและการสร้างทีมเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำให้เกิดตัวตายตัวแทนของทีมที่เก่งที่สุดเอาไว้ copy paste ลงไปในหน่วยงานของเราได้หลายๆแผนกหลายๆฝ่ายนะคะ ผู้นำในอนาคตกับการสร้างทีมงานต้องให้ความสำคัญในลำดับที่ ห้า ปัจจัยสุดท้ายดังกล่าวต่อไปนี้ก็คือผู้นำในอนาคตต้องเห็นว่าสถานการณ์ขององค์กรนั้นมีผู้นำเป็นดาวเด่นนะ หรือว่าเล่นคนเดียวนะ หรือแม้แต่ one man show ก็ประสบความสำเร็จนะในอดีต แต่ในปัจจุบันสูตรตั้งต้นเปลี่ยนไปแล้วค่ะ ในอนาคตก็ย่อมแตกต่างออกไป ไม่มีใครสามารถเป็น founder ขึ้นมาแล้วชงเอง แล้วกินเอง แล้วได้ประโยชน์ได้ โดยที่ไม่ได้อาศัยคนอื่นเลย One Man Show ไปไม่รอดหรอกค่ะ เนื่องจากความหลากหลาย ความรวดเร็ว ตลอดจนความกว้างไกลในเรื่องที่ผู้นำต้องรอบรู้ ต้องรับ ต้องขยับให้ทันการ ผู้นำจะมีความจำเป็นจะต้องใช้ทีม ใช้ทีมเวิร์กนะคะ แล้วก็มีหลายสมองหลายมือมันย่อม สองคนดีกว่าคนเดียวนะคะ รวมกันเป็น synergy ร่วมกันทำงานหนึ่งบวกหนึ่งย่อมมากไปกว่าสอง synergy S Y N E R G Y นะคะ ก็คือ synergy ร่วมกันทำด้วยการใช้เครือข่ายให้เป็นประโยชน์ เพราะภารกิจสำคัญของผู้นำในอนาคตเนี่ยเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย นอกเสียจากว่าต้องสร้างทีมงาน สร้างตัวตายตัวแทนซึ่งยังถือ เอ่อซึ่งถือเป็นสิ่งที่จำเป็นของ ในยุคปัจจุบัน เพราะมันเป็นข้อจำกัดของผู้นำสมัยนี้ที่ผู้นำจะเก็บความเก่งหรือจะเก็บ เค เอ็ม เค เอ็ม ย่อมาจาก Knowledge Management นะคะ การจะเก็บองค์ความรู้ไว้กับตนเองอย่างเดียวโดยไม่ถ่ายทอดให้เป็นวิธีปฏิบัติเนี่ยมันก็ล้าสมัยแล้ว เรามีภารกิจหรือ mission ที่จะต้องถ่ายทอดวิธีที่ดีที่สุดที่เราค้นพบเนี่ยให้กับคนอื่นได้ทำตาม เขาเรียกว่า best practice นะคะ วิธีที่ดีที่สุดที่ทำตามตามกันมา จนกระทั่งกลั่นกรองออกมาเป็นวัฒนธรรมองค์กร ที่เปลี่ยนไปด้วยทีมงานคุณภาพ ดังนั้นทุกคนก็ทราบดีว่าการที่เราสร้างทีมงานเราทำเพื่ออะไร เพื่อ Copy ความสำเร็จไปเรื่อยๆ และขยายองค์กรไปสู่ระดับโลก ทีนี้รูปแบบการทำงานเป็นทีมถ้าเราเจาะลึกลงไปแท้จริงแล้วทีมเวิร์กมันต้องเป็นยังไง ถึงจะเรียกว่าทีมเวิร์กมาดูกันค่ะ รูปแบบการบริหารอย่างทีมงานที่เป็นทางการนะคะ ก็คือมีเป้าหมายเพื่อหาวิธีแก้ไข ปรับปรุงกระบวนการทำงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ขนาดที่ดีที่พอเหมาะนะคะก็คือ สาม ห้า คนก็ได้ ไปจนถึงไม่เกิน สิบ คนค่ะในเรื่องของทั้งงานและวัตถุประสงค์ของทีม ถ้าเรามีทีมขนาดเล็กการติดต่อสื่อสาร ก็จะยิ่งกระชับมากกว่าทีมขนาดใหญ่นะคะ การแข่งขันในกลุ่มก็มักเกิดจากในกลุ่มที่แบ่งแยกกันเองในกลุ่มขนาดใหญ่ ก็จะเกิดการสื่อสารที่เป็นคอนฟ lict หรือข้อขัดแย้งนะคะ แล้วก็เหมือนคนยิ่งเยอะคนยิ่งมากความนะคะ การติดต่อสื่อสารแบ่งออกเป็นสองทางก็คือทางตรงที่เราเดินเข้าไปคุยได้เลย หรือว่าทางที่ป่าวประกาศมาจากเบื้องบนนะคะ ก็แล้วแต่จะใช้ แต่ถ้าให้เร็วก็คือต้องมีองค์ประกอบที่ใช้หัวหน้าเป็นประโยชน์ เพราะเราสื่อสารกับหัวหน้าทีม แล้วหัวหน้าทีมไปบอกลูกทีมต่อ ดังนั้นคุณลักษณะของหัวหน้าทีมต้องมีความเป็นทั้ง manager และ leader ซึ่งมันจะต่างกันยังไง เดี๋ยวเราจะได้เรียนกันในในวิชานี้นะคะ และบทบาทหน้าที่ของหัวหน้าทีมด้วยที่สามารถจะคุมสมาชิกเอาไว้ได้ อยู่มือ Staff Only อยู่ที่ไหน สมาชิกของทีมงานอยู่ที่ไหน เราก็จะไปตามหาคนที่มีคุณลักษณะเหมือนกันกับทีมงานเราเนี่ยให้มาร่วมทำงานด้วยกันได้โดยปราศจากข้อขัดแย้งไงคะ และบทบาทของหน้าที่ของสมาชิกก็คือการยอมรับความแตกต่าง ซึ่งกันและกันทั้งเมื่อกี้บอกแล้วว่าทางเชื้อชาติวัฒนธรรมและศาสนาใช่ไหมคะเลขานุการเหมือนกันนะคะ คนที่เป็นเลขานุการควรจะเก่งรอบด้าน แล้วก็มีบทบาทสำคัญ back up ซี อี โอ หรือ Founder ด้วยซ้ำไป เลขานุการจำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่จะต้องเป็นงานแล้วเป็นให้เท่ากับคนที่เราเป็นเลขาด้วย เป็นให้เท่ากัน แต่เราไม่ลงมือทำ แต่เราจะจัดตารางให้เขาทำ แล้วก็คอยกระตุ้นเตือนว่าแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเราต้องมี status ไหนที่ออกสื่อบ้าง นี่คือเรื่องของเลขานุการ เราจำเป็นต้องสร้างทีมงาน เพราะว่างานเราไม่ได้เสร็จได้แค่คนคนเดียวทำ เราต้องการให้เสร็จทันเวลาที่กำหนด ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญหลายด้านด้วยกันนะคะ งานใหญ่ก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญเยอะ หลายหน่วยงานต้องช่วยกันรับผิดชอบ แล้วก็ต้องการความคิดสร้างสรรค์จากหลายๆคนหลายๆไอเดียช่วยกันสร้างบรรยากาศความสามัคคีให้เกิดขึ้นและน่าทำงานด้วย ในส่วนขององค์กรก็คือสมาชิกยอมรับความสามารถของกันและกัน หัวหน้าทีมเปิดโอกาสให้ทำงานได้โดยมีส่วนร่วม ผลการปฏิบัติงานจะดีขึ้นนะคะ performance จะดีขึ้นและแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะการตัดสินใจก็จะมีคุณภาพมากขึ้น เพราะมีหลายหัวช่วยกันคิด ลดต้นทุนนะคะ ในการบริหารลดปัญหาด้านการสื่อสาร ทุกคนสื่อสารทางกว้างนะคะ ไม่ใช่แนวดิ่ง สื่อสารกับเพื่อนร่วมงานที่ระดับเดียวกัน เพิ่มสมรรถภาพในการทำงาน แล้วทุกคนเข้าใจร่วมกันในกระบวนการทำงาน และรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับทีมงานนั่นเองค่ะ จะเป็นเรื่องของการสร้างทีมงานที่ดีที่สุด และนี่คือแรงงานสัมพันธ์ สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณมีเป้าหมายที่จะเรียน สถาบันการศึกษาทางไกล มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี พร้อมที่จะทำให้คุณเรียน และทำงานไปด้วย ได้ทั้งงานและความรู้ ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาเรียน ไม่กระทบงานประจำ เรียนได้ทุกสถานที่ เรียนได้ทุกเวลา เข้าดูเทปการสอน ฟังการบรรยาย ทำแบบฝึกหัด รับผลคะแนน เพียงเท่านี้ คุณก็พร้อมก้าวไปสู่ความสำเร็จ ให้เราสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณ สถาบันการศึกษาทางไกล มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ หก แปด ศูนย์ ศูนย์ ถึง ห้า